สวัสดีค่ะ พบกับครูบิวในรายวิชาประวัติศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้เราไปเที่ยวประเทศลาวกันค่ะ ประเทศลาวหรือสาธารณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เรียกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับประเทศไทยเราเลยนะคะ โดยเฉพาะประเทศลาวเนี่ย เป็นประเทศที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากค่ะ ประเทศลาวจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะ อยู่ทางตอนบนบนทาง อีสานในบ้านเรานั่นเองค่ะ เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ไม่ติดกับทะเลค่ะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นธงชาติประจำชาติลาวนะคะ ประเทศลาว แล้วก็ที่วงกลมมีรวงข้าวนี้ก็จะเป็นตาแผ่นดินของประเทศลาวนะคะ เราไปดูต่อไปกันเลย ค่ะ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะ ประเทศลาวเนี่ยเดิมเป็น ที่ตั้งของอาณาจักรล้านช้างนะคะ ต่อมาแยกออกเป็นสามส่วนคือหลวงพระบางอยู่ทางตอนเหนือนะคะ นักเรียนดูแผนที่ควบคู่ไปด้วยได้เลยนะคะ เวียงจันทร์อยู่ทางตอนกลาง และจำปาสักนะคะทางตอนใต้ค่ะ ลาวตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อมาในปลายสงครามโลกครั้งที่สองตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้รับเอกราชในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ หลังจากได้รับเอกราชแล้วลาวก็ยังมีปัญหาภายในประเทศนะคะ เช่นการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองนะคะ จนในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติได้ปกครอง ลาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ อ่าเรามาดูเสริมนิดนึงนะคะ พรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่จัดตั้งรัฐบาลในลาว มีกำเนิดจากพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนนะคะ ที่เริ่มก่อตั้งปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จนสลายตัวในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะคะ เพื่อเงื่อนไขสาม ให้สามประเทศ สามประเทศในที่นี้ก็คือ ลาว เวียดนาม กัมพูชา มีพรรคเป็นของตัวเองนะคะ พรรคของประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ใช้ชื่อว่าพรรคประชาชน ลาว โดยมีองค์กรแกนนำแนวลาวฮักชาติและขบวนการประเทศลาวนะคะ พรรคประชาชนลาวได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในปีในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ เมืองหลวงของประเทศลาวก็คือเวียงจันทน์นั่นเองค่ะ อ่ะต่อมาหัวข้อการเมืองการปกครองนะคะ ประเทศลาวปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะ โดยมีประธานประเทศเป็นประมุขของประเทศนะคะ แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลค่ะอ่านักเรียนที่จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดงอันนี้คือธงประจำพรรคประชาชนปฏิวัติลาวนะคะ อ่าอาจจะเป็นค้อนเคียวทับกันอยู่นะคะ แล้วอันนี้ รูปของคนนี้ก็คือนายทองหลุ่นศรีหุฤทธิ์ศรีสุฤทธิ์นะคะ เดิมทีเขาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาเนี่ยใน ปีนี้ค่ะเขาขยับขึ้นมาเป็นประธานประเทศแล้วนะคะ อ่าต่อไปทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจของเราคือประชากรเนี่ยมีรายได้ไม่สูงนะคะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจก็จะอยู่กับเกษตร การเกษตรเป็นหลักนะ พืชที่สำคัญก็จะเป็นข้าว ข้าวโพด ฝ้าย ไม้สัก ยาสูบนะคะ มีทรัพยากรที่สำคัญก็คือดีบุก ยิปซัม ตะกั่วเหล็กนะคะ อ่า แม่น้ำที่สำคัญนะคะ แม่น้ำสายสำคัญ นักเรียนจะเคยได้ยินนะคะ แม่น้ำโขงนั่นเอง ลาวเป็นประเทศที่ยังมีทรัพยากรไม้อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์นะคะ จึงทำให้นักท่องเที่ยว นักนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้าไปลงทุนทำอุตสาหกรรมไม้แปรรูปแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจและการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของชาวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะชาวไทยกับชาวจีนนะคะ แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคของลาวเนี่ยมีน้อย จำเป็นต้องนำเข้าจากจีนและไทยอีกเช่นกันค่ะ ต่อไป อ่าประเทศลาวจากที่ครูบอกไปใช่ไหมคะ ไม่มีพรมแดนติดกับทะเล จึงต้องสร้างเส้นทางเชื่อมกับเพื่อนบ้านนะคะ เวียดนามและไทยนั่นเอง เช่น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเนี่ย เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งแรกนะคะ เชื่อมต่อกับ อำเภอหนองคาย จังหวัดหนองคาย ของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เข้ากับ นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ เมืองหาดทรายฟองนะคะ โดยที่สะพานแห่งนี้เนี่ยจะมีทางรถสองช่องสองช่องจราจรนะคะ แล้วก็ทางเท้าสองช่อง แล้วก็ทางรถไฟทางเดี่ยว อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นความช่วยเหลือจากรัฐบาลออสเตรเลียค่ะ ใช้ในใช้ระยะเวลาในการสร้างประมาณ สามถึงสี่ ปีค่ะ เพื่อเป็นการรองแล้วก็เพื่อเป็นการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ปัจจุบันลาว พัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้มีศักยภาพศักยภาพมากขึ้นนะคะ เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือหลวงพระบาง ซึ่งเป็นมรดกโลกนะคะ นครเวียงจันทน์ เมืองปากเซแขวงจำปาสักนะ จุดเด่นของการท่องเที่ยวประเทศลาวก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ อ่าต่อไป สังคมและวัฒนธรรม ประชากรลาวเนี่ยมีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะ ส่วนมากเป็นชาวลาว แต่ที่เหลือก็เป็นชนกลุ่มน้อย เช่นละว้าไทย ม้งเย้าอะไรเงี้ยค่ะ ศาสนาประจำชาติก็คือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาทนะคะ ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาลาว แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นภาษาถิ่นของชนกลุ่มน้อยค่ะ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ประเทศลาวเป็นประชากรเขาจะมีความสงบสุขชาวลาวเป็นความเป็นมิตร รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ โดยเฉพาะ ประเพณีทางพุทธศาสนานะคะ สิ่งเหล่านี้นะเป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามา แล้วนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็ยังต้องการที่จะไปชื่นชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลาวอีกด้วยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ ตัวเขียนภาษาลาวแล้วก็คำพูดของภาษาลาวนะคะคำแรกของตัว ก่อนอื่นก็คือ อันนี้คือชุดประจำชาติของประเทศลาวนะคะ คำแรกที่คุณผู้ชายนะคะ ขอบใจเด้ขอบใจที่แปลว่าขอบคุณของประเทศลาวค่ะนั่นเองนะคะ อ่าแล้วของผู้หญิงสบายดี สบายดีอ่าแปลว่าสวัสดีนะคะ สบายดีอ่า ค่ะ แล้วก็อ่าวันนี้ครูก็ขอจบที่ประเทศลาวแต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้และทำใบงานนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวประเทศอะไรติดต่อ ติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ